Extraction Shooter แค่พูดชื่อเกมแนวนี้ผมก็รู้สึกไม่ค่อยอยากจะเล่นเท่าไหร่ครับ มันไม่ใช่ว่าเกมมันไม่ดีนะ แต่ว่าเป็นเรื่องของความชอบตัวเอง เวลาที่ผมเล่นเกมยิงเนี่ยผมชอบให้มันเป็นแบบใดแบบหนึ่งไปเลยมากกว่า คือจะ PVE ยิงคนยิงบอทก็ยิงไปเลยครับเต็มที่ จะ PVP ก็ให้มันเป็นแนวเดียวกันไปเลย Extraction Shooter เนี่ยมันถูกเรียกว่า PVEVP หรือจะเป็น PVPVE ก็แล้วแต่คนจะเรียก หลังจากที่ผมลองมาหลายเกมแล้วไม่โดนเส้นสักทีเนี่ยมีเกมนี้นี่แหละที่ผมลองแล้ว work มากแล้วก็อยากเล่นต่อสุดๆ นี่คือผลงานใหม่ของผู้สร้าง The Finals กับเกมที่มีชื่อว่า ARC Raiders แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาหลักของเราต้องขอแจ้งกันสักเล็กน้อยนะครับว่าตัวเกมที่ผมได้ทดลองเล่นมานั้นเป็นเวอร์ชันทดสอบแบบ Technical Test ซึ่งในขณะที่คุณผู้ชมกำลังรับชมวิดีโอตัวนี้กันอยู่ ก็น่าจะได้สิทธิ์หรือได้ทดลองเล่นด้วยตัวเองกันไปแล้วบ้าง เกมเต็มอาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทั้งระบบเกมการเล่นและหน้าตา interface ที่ไม่เหมือนกับตอนนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็มารับชมกันเลยครับ ARC Raiders เป็นเกมที่มีฉากหลังเป็นโลก Post Apocalypse นะครับหรือว่าโลกหลังการล่มสลาย องค์กรต่างๆ ลุกขึ้นมาแข่งแย่งชิงอำนาจ แถมยังมีจักรกลปริศนา ARC ที่ไม่รู้ที่มาที่ไปว่าเป็นฝีมือของใคร ทุกคนถูกบีบบังคับให้ต่อสู้เพื่อรอดชีวิต ผู้เล่นจะได้รับบทเป็น Raiders ที่ทำหน้าที่ออกไปสืบสำรวจพื้นที่ต่างๆ และนำของมีค่ากลับมาขายหรือพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นเพื่อประทังชีวิต ระบบ gameplay การเล่นจะเป็นการที่เราจัดทีมจัด loadout และเตรียมสิ่งของที่จำเป็นเข้าไปในเกมการเล่นต่อรอบ ในช่วงทดสอบที่ผมได้เล่นมานี้ แต่ละแผนที่จะมีความยากไม่เท่ากัน ทุกคนและทุกทีมจะมีเวลาจำกัดระหว่างอยู่ในแผนที่นะครับและเป็นอิสระของผู้เล่น ว่าจะเลือกทำอะไร เช่นการ loot item มีค่าหรือสิ่งของที่ตัวเองต้องการ แล้วพยายามหลบหนีออกจากแผนที่ หรือจะเป็นการไปไล่ล่าผู้เล่นคนอื่น เพื่อเสี่ยงโชคว่าถ้าเกิดเอาชนะได้ เราอาจจะร่ำรวยกันแบบทวีคูณ แต่ถ้าพลาดขึ้นมาเราเองก็เสียหายไม่น้อยเช่นกัน แล้ว ARC Raiders มีความต่างจากเกมอื่นๆตรงไหน อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของธีม ครั้งแรกตอนที่ทีมงาน GamingDose ของเราได้สัมผัสเกมนี้ หลังจากได้เห็น art งานศิลป์ โลกในเกม และอุปกรณ์ไฮเทคต่างๆ เนี่ย เราคิดเห็นตรงกันเลยครับว่าถ้าเกิดเราเอา footage วิดีโอตัวนี้ไปโชว์ โดยไม่บอกว่าเป็นเกมอะไรสำหรับแฟนเกมที่ไม่ค่อยติดตามข่าวสารวงการเกม ผมเชื่อว่าต้องมีบ้างที่คิดว่านี่คือ Star Wars ฉบับ Extraction Shooter ชัดๆเลย แล้วก็ไม่มีเจไดด้วย คือช่วง intro ก่อนเริ่มเกมเนี่ยมันมี vibe ของ Star Wars สูงมากๆนะครับให้นึกถึงภาค Squadron น่ะ ต่อมาคือเรื่องของแผนที่ในเกมที่มีขนาดใหญ่มากๆนะครับ มันเหมือนกับเป็นเกม Open World เกมหนึ่งเลยด้วยซ้ำไป เพียงแต่ว่าของ ARC Raiders นั้นมันค่อนข้างที่จะอันตรายกว่ามาก ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยร่องรอยการล่มสลายของโลก และพื้นที่ที่เต็มไปด้วยเหล่าจักรกลสังหารทำให้การเคลื่อนไหวแต่ละครั้งเต็มไปด้วยความอันตราย เรามีโอกาสจะเจอทั้งกล้องวงจรปิดที่เมื่อถูกเจอตัวก็จะส่งสัญญาณเตือนภัย ล่อมาทั้งศัตรูที่เป็นคนและเหล่าหุ่นยนต์ รวมไปถึงการออกแบบฉากและอาคารนั้น แม้จะดูอึดอัดและไม่น่าไว้ใจ แต่มันก็ไม่ได้ซับซ้อนและเข้าใจเส้นทางได้ง่ายมากๆ อันนี้ผมชอบมากๆนะครับเรื่องของดีไซน์ภายในอาคาร แล้วเมื่อเรากดเปิดแผนที่ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีระบุไว้ทั้งหมดเลยว่าในพื้นที่นี้ตึกนี้เนี่ยมีความเสี่ยงระดับไหน และมันมีไอเทมอะไร drop บ้าง หัวใจสำคัญของ Extraction Shooter เลยก็คือเรื่องของการ loot ของมีค่า และนำมันออกไปจากแผนที่ให้ได้มากที่สุด เกมนี้ตัดเรื่องความยุ่งยากในการทำความเข้าใจด้านไอเทมไปเลยนะครับด้วยการทำสัญลักษณ์กำกับไว้ แล้วก็คำอธิบายไว้เลยว่าชิ้นนี้ใช้ทำอะไร เป็นส่วนผสมของอะไร เอาไป craft อะไร หรือเอาไว้ขายได้มูลค่าเท่าไหน มีบอกหมดเลย ส่วน gameplay ของการยิงกัน ส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันไม่ได้แตกต่างไปจากเกมอื่นสักเท่าไหร่นัก มีความเป็น Battle Royale ทั่วไปในระดับหนึ่ง และต้องรับมือกับเหล่าจักรกล ARC ภายในฉากด้วย ศัตรูที่เป็นจักรกล ARC เนี่ยจะมีความทนทานต่ออาวุธและกระสุนแต่ละประเภทที่ต่างกันด้วย โดยที่เราสามารถกดดูข้อมูลได้จากหน้าอาวุธ และหากเราพลาดท่าบาดเจ็บหรือพลังชีวิตลดขึ้นมานะครับ สิ่งของต่างๆที่เราหาได้จากแผนที่ก็สามารถนำมา craft เป็นไอเทมชั่วคราว ทั้งเกราะทั้งยาฟื้นพลัง นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณเก่งพอและใจถึง คุณจะอยู่รอดเป็นทีมสุดท้าย และโกยของกลับไปได้เยอะมากๆเลยทีเดียว การหลบหนีออกจากแผนที่ของเกมนี้นะครับจะเป็นสถานีรถไฟที่จะอยู่ใต้ดิน ผู้เล่นสามารถหาทางลงไปหรือใช้ลิฟท์ที่มีอยู่ตามจุดต่างๆ ในแผนที่ และพากันหลบหนีออกมาได้ แต่การเปิดลิฟต์จะส่งเสียงดังพอสมควรเลยล่อให้ผู้เล่นอื่นมาหาได้ ดังนั้นการหลบหนีออกจากพื้นที่ของเกมนี้ก็ยังคงเป็นอะไรที่กดดันไม่แพ้กัน และทุกๆการยิงศัตรู การ loot ของและการหลบหนี ล้วนมอบค่าประสบการณ์ให้เรา เพื่ออัพเลเวลทั้งของตัวเองและระบบ Battle Pass ที่จะทำงานแยกกันด้วย ด้วยความที่ช่องเก็บของมีจำกัดนะทำให้เราต้องเลือกบริหารจัดการหรือคุยกับเพื่อนร่วมทีมว่าจะเอาอะไรออกไป แต่มันไม่ง่ายขนาดนั้น เพราะว่าไฮไลท์เด็ดของเกมนี้คือระบบ progression หรือความคืบหน้าของตัวเกมที่น่าจะเป็นระบบที่ทำให้ใครหลายคนติดพันกับมันอย่างแน่นอน และผมบอกเลยว่าผมชอบเกมนี้มากๆ เพราะระบบนี้ครับ ว่าแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้กันต่อเลยครับ โดยปกติแล้วเกมอื่นเนี่ยหลังจากที่เราขนของขนไอเทมออกมาแล้ว เราก็แค่ขายของแล้วก็หาเงินซื้อใหม่ แต่งปืนให้ดีเพื่อให้ได้เปรียบคนอื่น แล้วก็เข้าไปลุยใหม่อีกรอบ แต่กับ ARC Raiders นั้นมี progression อื่น ๆ ที่จะทำให้เราอยากเล่นซ้ำและเล่นต่อไปมากยิ่งขึ้น อย่างแรกคือเรื่องของระบบห้องของเรานะที่จะมีโต๊ะทำงานประเภทต่างๆ ที่สามารถปลดล็อกได้จากการนำเอาวัตถุดิบจากการเล่น มาใช้ในการสร้างแล้วก็ปลดล็อก เช่นถ้าเกิดว่าคุณปลดล็อกโต๊ะอาวุธ และโต๊ะสร้างยาก็จะสามารถผลิตของใช้เหล่านี้ได้ สิ่งสำคัญในการปลดล็อกก็คือจำนวนรอบที่ใช้ในการเล่นครับ เช่นถ้าเกิดเราจะปลดล็อกโต๊ะผลิตอาวุธเนี่ย เราจะต้องเล่นให้ครบ 4 รอบก่อนถึงจะผลิตได้ แม้ว่าไอเทมจะครบแล้วก็ตาม และเพราะเป็นแบบนี้ทำให้การเล่นช่วงแรกของเราเนี่ยจะมองว่าไอเทมทุกอย่างในเกมมันสำคัญมากๆ แต่ว่าเราไม่สามารถแบกออกมาได้ทั้งหมดนะต้องช่วยกันหรือเลือกก่อนว่าเราอยากปลดล็อกโต๊ะอะไรมาใช้งานก่อน อีกไฮไลท์หนึ่งที่ผมชอบมากคือเกมนี้มีไก่ครับ ใช่แล้วคุณฟังไม่ผิดครับ ไก่จริง ๆ ตอนแรกก็งงว่าเขาจะใส่มาทำไมนะครับ มันเหมือนเอาฮาแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีประโยชน์มากๆ เจ้าไก่เนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนกับเป็นตัว scout หาของให้เราเพิ่ม และที่สำคัญคือมันหาได้ทุกวัตถุดิบเลยครับ จบเกมหนึ่งรอบมาเราก็แค่ออกมากดรับได้เลย และจากที่ผมดูมานะครับในการเล่นแต่ละรอบเนี่ยถ้าเกิดว่าเราหลบหนีออกมาได้สำเร็จ เจ้าไก่ก็จะให้ของเรามากขึ้นกว่าเดิมด้วย แต่ถ้าพลาดท่าตายขึ้นมาก็จะได้น้อยลง นี่คือสาเหตุที่เราควรเลี้ยงดูปูเสื่อเจ้าไก่ตัวนี้ให้ดีนะ เพราะว่าต่อให้เราพลาดท่าตายของหายจนหมดเลย แต่เราก็ยังได้ไอเทมจากไก่นะครับมาทำของในการเล่นรอบต่อไป ไอเทมเนี่ยมันอาจจะโดนลดเกรดหรือจำนวนลงนะแต่ว่าก็ดีกว่าเริ่มไปโดยไม่มีอะไรเลย และที่สำคัญเจ้าไก่นี่อัปเกรดได้ด้วยนะครับโดยหาวัตถุดิบจากภายในฉากที่เราไปเล่นกันนั่นแหละ แล้วระบบต่อมาอันนี้สารภาพเลยว่าไม่คิดว่าจะเจอในเกมนี้นะครับ นั่นคือเรื่องของ Skill Tree นี่คือระบบที่จะทำให้การเล่นเป็นทีมสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่า Skill Tree ของเกมนี้มี 3 สาย แบ่งออกเป็น 3 สีเหมือนโลโก้เกมเลย มีทั้งเน้นพลังชีวิต เน้นลุยเก่งกว่าชาวบ้าน มีสาย movement ที่ทำให้ตัวละครของเราเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วแล้วก็ว่องไวขึ้น หรือจะเป็นการ loot ของที่เงียบลง มีเสียงเบาลง ลองนึกดูครับว่าถ้าเกิด 3 คนอัพ skill มา 3 สไตล์เนี่ยเล่นต่างกันมันจะสนุกขนาดไหน การได้แต้ม skill มาก็ไม่ยากครับจำได้ไหมที่ผมบอกว่าค่า EXP เนี่ยได้จากการ loot ของ การยิงคนอื่น หรือยิงพวกจักรกล ยิ่งคุณทำผลงานได้ดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็หลบหนีสำเร็จได้ด้วยแล้วก็ค่าประสบการณ์หรือ XP ที่ได้เนี่ยก็จะยิ่งเยอะนำมาอัปเกรด skill ต่อได้ หลังจากจบเกมรอบนั้นๆ คือมันมีอะไรมากกว่าแค่การเดิมพันเอาของดีๆเข้าไป แล้วถ้าเกิดพลาดก็เสียหมด ถ้าชนะก็รวยกลับมาครับ แต่มันมีการอัปเกรดต่างๆ ที่ทำให้เรายังสนุกไปกับมันต่อได้ แม้ว่าเราอาจจะแพ้ก็ตาม จริงๆ แล้วยังมีอีกหลากหลายระบบที่น่าสนใจมากๆนะครับ แต่เนื่องจากช่วงเวลาที่เราได้ทดลองเล่นเนี่ยมันจำกัดมากๆ เลยไม่สามารถเล่าให้หมดได้ และเชื่อว่าในขณะที่ทุกท่านกำลังรับชมวิดีโอตัวนี้กันอยู่ คนที่โชคดีสุ่มสิทธิ์ได้เล่นก็น่าจะได้มีโอกาสเข้าไปลองเล่นด้วยตัวเองกันแล้ว และยังไม่รู้ว่าจากตอนนี้ไปจนถึงเกมเต็มจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน และที่สำคัญเรายังไม่รู้เลยว่านี่เป็นเกมขายหรือว่าเกมเปิดให้เล่นฟรี เอาไว้ถ้ามีข้อมูลเราจะมาบอกกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบแนว Extraction Shooter หรือชอบอยู่แล้วแต่อยากหาเกมใหม่ๆ ผมว่า ARC Raiders นี่แหละครับ เป็นเกมที่น่าจับตามองมากๆจากทั้ง 2 กลุ่มเลย ถ้ามีโอกาสก็ขอให้คุณผู้ชมโชคดีได้สิทธิ์ในการเข้าไปเล่นรอบ Playtest นี้ แล้วรอเจอกันในช่วงเกมจริงได้เลยครับ